สวัสดีครับ ก็มาพบกับ EP 3 นะครับ วันนี้นะสำหรับการเทรดพอร์ตเต่านะครับ ปั้นจาก 400 ไป 10,000 นะครับ โดยเนี่ยคลิปเนี่ยที่ผมให้ดูนะครับ ก็เป็นการมาอัดเสียงที่หลังนะครับ หลังจากที่แบบ อัดบันทึกภาพไว้นะครับ เริ่มมาที่ออเดอร์แรกเลยนะครับ ออเดอร์นี้ก็กะจะตีหัวเข้าบ้านนะครับ ก็คือกราฟนะครับ เปิดใต้เส้น EMA 5 นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไป ทะลุแนวต้านขึ้นไปแนวต้านที่ 1 ขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปถึงจนถึงแนวต้านที่2นะครับ ผมก็เลยกดลงที่แนวต้านที่2นะครับ แต่กราฟก็ทะลุนะครับ ทะลุแรงจริงๆนะกราฟแท่งนี้นะครับ ทะลุแรงจริงนะ ก็เอาไม่อยู่นะครับ โดนดัก ก็เลยโดนดักตีหัวคืนนะครับ ไม้นี้ก็แพ้ไปนะ ไม้แรกก็ประเดิมไปเลยนะครับ เรามาดูนะครับเนี่ยเห็นไหม EMA 5 นะครับ กราฟเปิดใต้ EMA 5 นะครับ แล้วก็ ทะลุแนวต้านขึ้นมาที่เป็น sideway นะครับ เห็นไหมกราฟตรงนี้อยู่ตรง EMA 5 เห็นไหมครับ อยู่ใต้ EMA 5 ก็ตีว่ามันจะเป็น ขาลงนะครับ แล้วมันทะลุไปแรงๆเงี้ย ผมกะดักตีหัวนะ พอดีมันก็ทะลุแรงไปเลยนะครับ ไม่วกกลับมาเลยนะ ตีหัวไม่อยู่นะ ไม้นี้ก็แพ้ไปนะครับ ตามระเบียบนะ เปิดหัวด้วยแดงนะครับ วันนี้นะครับ เราก็ไปดูต่อนะ ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจนะ อยากเปิดบัญชีเทรดนะครับ ก็ ผมมีลิงก์ไว้นะครับ ใต้คำบรรยายคลิปนี้นะครับ ก็กดได้นะครับ เปิดบัญชีได้นะครับ เปิดง่ายๆนะครับ โดยใช้อีเมลนะครับ แล้วก็ ใส่รหัสผ่านครับ พิมพ์รหัสผ่านที่เราต้องการครับ ก็กดสมัครนะครับ ก็แค่นั้นเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากสมัครไม่ยากนะครับ แล้วก็ฝากเงินก็ไม่ยากนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ว่าจะเป็นไงต่อนะ ตอนนี้ผมก็เริ่มหากราฟไปเรื่อยๆนะครับ กำลังหาก่อนนะครับ หลังจากที่ไม้แรกแดงไปแล้วนะ ก็เริ่มหาก่อนนะครับ ต้องตั้งใจหน่อยนะครับ ไม้ที่2นะครับ เพราะว่า ถ้าตามเทคนิคของผมเนี่ย ตามไอ้นี่ของผมเนี่ย ก็คือถ้าเกิดแพ้2ไม้ก็จะหยุดนะครับ จะหยุด นะครับ ต้องมาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ แพ้2ไม้ติดหยุด ชนะ2ไม้ติดหยุดนะครับ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยจะเทรดไม่เกิน5ไม้นะครับ จะเทรดไม่เกิน5ไม้ นะครับ ก็ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ5ไม้จบเท่าไหร่ก็ต้องจบเท่านั้นนะครับ ไม้นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะ EU นะครับ EU ว่านะครับจะลงมาถึงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลงมาดูนะครับ มีปลายไส้ทิ้งไส้เรียบร้อยนะ มีแท่ง confirm เรียบร้อยนะครับ รอดูว่ากราฟเขาจะวิ่งลงมาถึงหรือเปล่านะครับ ถ้าถึงแล้วมี rejection ผมก็จะกดนะครับ ผมก็จะกดนะ ถึงนะครับ ไม้นี้ถึงนะ ก็กดนะครับ กดติดที่ปลายไส้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะชนะหรือแพ้นะครับสำหรับไม้นี้นะ ดูนะครับ กราฟก็ดูนิ่งๆหน่อยนะครับ ดูนิ่งๆหน่อยนะ กราฟวันนี้ดูนิ่งๆหน่อยนะครับ ดูแบบกะจังหวะยากๆหน่อยนะครับ แต่ทะลุลงมาแรงๆอย่างนี้นะครับ ทะลุลงมาเลยอย่างเงี้ยก็โอกาสรอดมีน้อยมากนะครับ โอกาสรอดมีน้อยมากนะ ออเดอร์ที่2นะครับ ดู นะครับ ก็ไม่เด้งนะครับ กราฟก็ไม่เด้งนะ กราฟนิ่งนะครับ วันนี้กราฟไม่ค่อย reject นะครับ ไม้ที่2ก็แพ้ไปนะครับ แพ้ไปตามรูปแบบที่เราคุ้นเคยเนี่ยแหละครับ มันมีแพ้มีชนะได้นะครับ พอดีมี GU นะครับ แจ้งเตือนมานะ ผมเลย ไปเปิดดู GU กับ UJ ก่อนนะครับ ว่ากราฟมันเข้ารูปแบบหรือเปล่านะครับ มันเข้ารูปแบบหรือเปล่าก็กดไปนะครับ ก็ไปดู GU นะครับ UJ นะครับ UJ นะครับ กลับไป GU ใหม่นะครับ กลับไป GU ใหม่ GU น่าจะโอเคกว่านะ ก็เลยกดนะครับ ไม้ที่3นะครับ ไม้ที่3นะ วันนี้นะครับ แพ้ไปแล้วนะ2ไม้แรก แต่ไม้ที่3เนี่ยมันมาติดกันนะครับ ก็เลยกดนะ ลืมตัวก็เลยกดนะครับ ก็เลยกดไปนะครับ มาดูว่าชนะหรือเปล่านะครับ ถ้าแพ้3ไม้ติดก็ต้องหยุดนะครับ ก็ต้องหยุดนะครับ มาดูนะไม้นี้ นะครับ ไม้นี้ก็ดักตีหัวเหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆเหมือนเดิมเลยดักตีหัวนะครับ เพราะว่ามันมีแนวรับนะครับ โซนแนวรับมันอยู่ตรงเนี้ยนะครับ มีเด้งไป 3-4 รอบนะครับ โซนแนวรับ เรามาดูนะครับว่าไม้นี้จะรอดหรือเปล่านะครับ ไม้ที่3นะครับ ก็เด้งขึ้นมานะครับ เด้งขึ้นมานะ เกือบไม่รอดนะครับ ไม้นี้ก็ชนะไปนะ นี่เรามาดูนะครับ เห็นบ้ามันเป็นโซนแนวรับนะครับ มันเป็นโซนแนวรับนะ ตรงนี้นะครับ มีโซนแนวรับอยู่นะครับ เขาลงมาเนี่ยก็ ถึงปลายไส้เนี่ย ผมก็กดมี rejection ผมก็กดนะครับ ก็กดเข้าไปนะ ไม้นี้ก็ชนะนะครับ เท่ากับว่า ชนะ1แพ้2ครับ ก็ถือว่าได้ไปต่อนะ ถือว่าได้ไปต่อนะครับ ยังมีโอกาสได้อีก2ไม้นะครับ ยังมีโอกาสได้อีก2ไม้นะสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะ นี่เราก็มาดูเช็คนะครับ แนวรับมีเส้นกิจมีอะไรด้วยอยู่ข้างล่างนะครับ มันก็เลยทำให้ผมกดได้นะครับ มันก็อาจจะมีแรงนะครับ เพราะเส้นกิจเนี่ยมันช่วยเพิ่มแรงนะครับ ช่วยเพิ่มอีกอย่างหนึ่งเข้าไปนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะ ถ้ามีเส้นกิจด้วยเปอร์เซ็นต์มันก็อาจจะบวกเพิ่มอีกเปอร์เซ็นต์ชนะ มันก็จะอาจจะบวกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เราก็มาหากราฟต่อไปนะครับออเดอร์ที่4นะออเดอร์ที่4นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะได้ตอนไหน นะครับ วันนี้ตัดมาแบบเอาแบบที่ตอนแบบที่แบบเจอกราฟแล้วเทรดเลยอะไรเงี้ยนะครับ เจอกราฟแล้วเทรดเลยแล้วค่อยมาอัดเสียงเข้าที่หลังนะ แต่ไม่รู้ว่าเสียงจะดีหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าเสียงจะดีหรือเปล่านะครับ อันนี้อัดไปก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ที่จะเทรดนะครับ iqoption นะครับ ผมก็มีให้โหลดนะครับ เปิดบัญชีได้นะครับ แล้วก็มีกลุ่มมี LINE นะครับ ให้สอบถามนะครับ ก็มี LINE ID ให้สอบถามนะครับ เข้าไปดูที่ปักหมุดได้นะครับ แล้วก็คำบรรยายได้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยหรือมีปัญหาอะไรนะครับ LINE ส่วนตัวมาถามผมได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะช่วยตอบให้นะครับ ว่าต้องทำยังไงนะครับ เวลามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาแนะนำกันได้นะครับ มาแนะนำกันได้ หรือว่าอยากจะถามเทคนิคการเทรดอะไรเงี้ยมาพูดคุยกันได้นะ มาพูดคุยกันได้ ผมไม่ห่วงนะครับ ผมไม่ห่วงนะ ถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้แล้วมันได้กำไรเนี่ย ผมไม่ห่วงอยู่แล้วนะครับสำหรับเทคนิคนะครับ ก็ไลน์มาคุยกันได้นะครับไลน์มาคุยกันได้นะครับ ช่องทางการติดต่อมีเลยนะครับ ทั้ง ID Line แล้วก็มีลิงก์ให้กดเข้ามา Line นะครับ มาดูไม้นี้นะครับ มาดูไม้นี้นะ ไม้ที่4นะครับ ไม้ที่4นะออเดอร์ที่4นะครับ กดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็กดตามเทคนิคนะครับ มีแนวต้านอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มีแท่ง confirm นะครับ ขึ้นไปถึงปลายไส้มี rejection ผมก็กดนะครับ และที่สำคัญมีเส้น grid นะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ เส้น grid มันจะช่วยเพิ่มแรงนะครับ เพิ่มแรงให้อีก1เท่านะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสชนะให้มากขึ้นนะครับ ถ้ามีเส้น grid เนี่ย เส้นสีเหลืองๆที่ผมตีไว้เนี่ย เส้น grid ที่สำคัญก็ต้องอยู่ที่นะครับ ลงท้ายด้วยเลข0หรือลงท้ายด้วยเลข5นะครับ เส้น grid เนี่ยนะครับ มันจะมีเส้นสีเทาๆบางๆอยู่ในกราฟครับ เราก็ต้องดูนะครับ ตอนนั้นเขาถึงเรียกว่าเส้น grid นะ มันเพิ่มแรงได้นะ มาดูนะครับ ไม้นี้จะเอาอยู่หรือเปล่านะ ไม้ที่4นะครับ ไม้ที่4ครับ ก็เอาอยู่นะครับ ไม้ที่4ก็เอาอยู่นะ ก็ชนะไปนะครับสำหรับไม้นี้นะครับ เนี่ย ก็มันก็เป็นโซนแนวต้านนะครับ เห็นมากราฟขึ้นมาเล่น 2-3 ครั้งนะครับ ก็เป็นโซนแนวต้านนะครับ ก็ถือว่าไม้นี้ก็ชนะไปนะครับ ก็เท่ากับว่าเสมอ2เอ้ยแพ้2นะครับ ชนะ2นะครับ เหลืออีกไม้หนึ่งนะ ไม้สุดท้ายนะครับ เรามาดูกันนะครับ เพราะว่าผมจะเทรดแค่ไอพอร์ตเต่าเนี่ย ผมจะเทรดแค่5ไม้นะครับ เต็มที่5ไม้นะ ถ้าชนะ2ไม้ติดก็หยุดนะครับ แพ้2ไม้ติดก็หยุดนะ แต่วันนี้เราลืมตัวนะครับ ก็เลยเป็น4ไม้แล้วนะครับ ชนะ2แพ้2นะครับ เดี๋ยวมาตัดสินกันไม้ที่5นะครับ ว่าวันนี้จะรอดหรือจะร่วงนะครับ จะรอดหรือจะร่วงนะครับ ไม้นี้ก็ชนะไปนะครับ ตามเทคนิคเลยนะครับ แนวรับแนวต้านบวก rejection นะครับ บวกเส้น grid นะครับ แล้วก็มี EMA 5 ช่วยนิดหน่อยนะครับสำหรับเทคนิคผมนะ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะ ดูง่ายๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องแบบใช้แบบพวก indicator มากนะครับ แต่พวก indicator เนี่ย เดี๋ยววันหลังผมก็จะมาบอกอีกนะ จะมีวิธีการแบบแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับ เดี๋ยวต้องดูคลิปผมไปเรื่อยติดตามไว้แล้วกันนะครับ แต่เฉพาะเพจไอพอร์ตเต่าเนี่ยผมจะเทรดด้วยเทคนิคแบบนี้เท่านั้นนะ เทคนิคแบบพวก rejection เทคนิคง่ายๆเนี่ยนะครับ ไม่ได้แบบเทรดซิ่งหรือเทรดอะไรนะครับ อันนี้เทรดแบบพอร์ตเต่าก็คือช้าๆนะครับ ค่อยๆเดินเงินนะครับ แล้วก็จะเอาผลรวมทั้งหมดเนี่ยภายใน 1 เดือนนะครับ มาดูว่าจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนนะครับ โดยผมเริ่มต้นพอร์ตนี้นะครับที่ 400 บาทนะครับ ว่าตั้งเป้าไว้จะเทรดให้ถึงหมื่นนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับ มาดูก่อนละกัน 1 เดือนว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยก็จะเดินแค่มาละร้อยนะครับ แต่พอมีเงินเยอะขึ้น ผมก็จะเพิ่มยอดเงินเข้าไปเรื่อยๆนะ มันก็จะเดินไวขึ้นนะสำหรับพอร์ตเต่านะครับ เหมือนที่ผมอธิบายไปใน 2 คลิปก่อนนะ 2 EP ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็หาออเดอร์ที่ 5 นะครับ ออเดอร์ที่ 5 นะว่าจะมาไหมนะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้อยู่ที่ EU นะครับ EU ก็เป็นเทรนขาลงนะครับ แต่ก็มีแนวรับอยู่ด้านล่างนะครับ มีแนวรับอยู่ด้านล่าง ก็แนวรับนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ น่าจะโอเคอยู่นะ ถ้าเขาลงมาสวยๆนะครับ ลงมาแล้วมีจังหวะ rejection สวยๆนะ ก็อาจจะกดขึ้นได้นะครับ ดูนะครับไป EG นะครับ EJ นะ EJ เนี่ยผมก็กะว่า ไม้นี้แหละครับ จะแบบ follow 10 นะ จะ follow 10 นะครับ นี่ นะครับ จะ follow 10 นะ ก็ กราฟเหมือนจะทะลุไปแล้วนะครับ แล้วก็มีแท่ง confirm มาแล้วนะครับ แล้วผมก็รอนะครับ รอให้มันจะถึง EMA 5 นะครับ ก็กดนะครับ ไม้นี้นะครับ กดไปทั้งที่มันยังไม่ถึงนะ ทั้งที่มันยังไม่ถึง EMA 5 นะครับ ยังไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงราคาที่ผมต้องการนะครับ แต่ ลืมนะครับ ลืมตัวนะ เพราะเวลามันใกล้หมดแล้วนะครับ และคิดว่ากราฟมันจะวิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามีแท่ง confirm มันยาวนะครับ มันยาวนะ ก็ดูนะครับว่าไม้นี้จะชนะหรือแพ้นะครับ ไม้ที่5นะครับ ไม้ตัดสินนะครับ เป็นการเข้าตามเทรนนะครับ ไม้นี้นะ จากแนวต้านกลายเป็นแนวรับนะครับ เทคนิคนี้นะครับ ก็ดูนะครับ ก็แพ้ไปนะครับ แพ้ราคาไปนะสำหรับไม้นี้นะครับ เพราะว่า ใจร้อนครับ แล้วก็รอราคาไม่ได้รอราคาที่มันถึง EMA 5 นะ เทคนิคนี้นะครับ ต้องรอให้ถึง EMA 5 นะครับ ถึงจะปลอดภัยที่สุดนะ ผมถึงบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าบางคนเนี่ย อย่างผมเนี่ยนะครับ ลงมายังไม่ถึง EMA 5 เลยนะครับ ก็เห็นมัน rejection นิดนึง ก็เลยกดขึ้นไปนะครับ ก็เลยแพ้ไปตามระเบียบนะ นี่ผมก็มาตี trend line ระยะสั้นให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แต่อย่างว่านะครับ ไม่มีเทคนิคไหนที่มันชนะได้ทั้งหมด 100% นะครับ ไม่มีเทคนิคไหนที่มันชนะได้ 100% นะ แค่เราเทรดให้ชนะมากกว่าแพ้นะครับ ประมาณ 60% ขึ้นไปนะครับ ก็อยู่รอดในตลาดนี้ได้แล้วนะ 10 ไม้ชนะสัก 6 ไม้นะครับ ก็อยู่รอดได้แล้ว นะครับ ก็แบบใช้ management เอานะครับ ใช้การเดินเงินเอานะครับ ใช้การแบบคำนวณเงินเอา แล้วก็ ใช้วินัยเป็นหลักนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะสำหรับผมในไม้นี้ ยังไม่เข้ารูปแบบเต็มที่นะครับ ก็แพ้ไปนะครับ ส่วนเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจอยากเปิดบัญชีกับ IQ Option นะ ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ IQ Option เนี่ยเป็นโบรกที่นานเปิดมานานแล้วนะครับ เป็น 10-11 ปีนะ มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับ ผมบอกให้เลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้ามีปัญหาติดขัดตรงไหนก็แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ